คุณจะเลือกอะไรระหว่างเป็นคนขับรถแต่มองไม่เห็นทาง กับมองเห็นทางแต่ขับรถไม่ได้ และนี่จะเป็นประสบการณ์ขับรถที่ไอ้แม่ไอ้หัวที่เคยเล่นมา กดไลค์ให้หน่อยนะทุกคนจำนวนไลค์จะเป็นจำนวนชั่วโมงที่พี่แป้งจะได้นอนวันนี้ โอเควันนี้ในเกม Backseat Driver นะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม <laughs> เดี๋ยวเราจะให้คุณยายหมิวเป็นคนขับทำอะไร
อุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ทำทำอะไรยาย
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างไหมล่ะเดี๋ยวยายเปิดให้จ้ะ
อุ้ยสว่างมาก
โอ้โห
เกียร์นี่กูต้องปรับเป็นเกียร์กลางหรือเกียร์อะไรอ่ะ
มันมีเกียร์อะไรบ้างอะ
มันมีให้กูเริ่มกลางแล้วก็ไปท้ายมีให้กูสาม step อ่ะมันมี
มึงก็ไปเลย มึงเลือกเลยไปเลยยายอย่ากลัวยายไปเลย
เออ เออปรับมึงปรับสักเกียร์หนึ่งก็ได้แล้วมั้งเฮ้ย
มึงให้ ว้ายว้าย
เออไปเลยยายเดินหน้าสิยาย
ไปจะได้
อ๋อ
โอ้ยาย
ยายเออ
อ๋อ
เออนั่นแหละยายตรงตรงตรง
ยายตรงไปยายตรงไป
ขวาหน่อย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 ขวา
ยายขวาขวาหน่อยยายยายขวาหน่อยยาย
ยายระวังยายระวังระวังชนเสายายซ้ายซ้ายซ้ายยาย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่แป้ง
คะ
ยาย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะยาย ยาย ไอ้ เอ้าแล้วจะขับยังไงล่ะดีๆอะแป๊บนึงแป๊บนึงนะกูขอเบรกแป๊บ
เอาอย่างงี้ป้าอย่างงี้ป่ะ
คนซ้ายนี่ใครนะ
ฉันเอง
อ๋อ นี่คือฟุกนะและนี่คือ
อ่ะคนขวาคือกู กล้องเองพอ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 ยายยายเบรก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 
ยายพอเบรกเบรกเบรก
เบรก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 
เบรกเบรก
เบรกเบรก
เบรกเบรกเบรก
อ๋อ กด ดับเบิลยูเป็นการเงยหน้าขึ้นในมองได้
เออ
ตรงไปเลยยาย ขวานิดนึง ขวานิดนึงขวานิดนึง
ยายตรงไปค่อยๆช้าๆนะช้าๆ
ช้า
ช้าๆขวาขวา
นะย่า ย่า
ขวา มึงรู้จักขวาไหม
ช้า
สมองไม่ดีแล้วมั้ง เออ นั่นแหละตรงตรง
โอเค
เออ
ตรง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 
เออตรงไปตรงตรง
ตรงตรงตรงใช่ไหมตรงตรง
ตรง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 ซ้ายซ้าย
ตรงตรงเดี๋ยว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 
ซ้ายหน่อย ยายถอยก่อนถอยก่อน ยายหักขวาหักขวาหมดก่อนหักขวาหมดแล้วถอย
อ่าถอยนิดนึง
อ่ะซ้ายอ่ะ
หักขวางไงอ่ะ
อ่ะซ้ายซ้าย
คือ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
อ่ะผู้ข้อถามก่อนพวงมาลัยคือ เอ๊ะเอ๊ะมันไปไหน
เกี่ยวนี่นี่กูขอลองขับไม่ขับยังไงวะ
กดกุญแจกดกุญแจกดกุญแจ
กุญแจไงอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
โอเค
อ่ะแค่นี้แหละมาละ ไหนดูซิ E คือ go Q คือเบรก โอเค
เออถอยหลังนะถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
ถอยหลังเออ
ถอยหลังเออดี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 ย่า
เอ้าเอาเอ๊ะ
ยายยายยาย
ยายยาย
พี่
ยาย
ยาย
พี่
อะไร
คนนี้
พี่
ยาย
ยาย
อะไรยาย
เลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมึงเลี้ยวซ้ายมึงอย่าขยับอย่าเอ็นตัวเองเอ็นแล้วพวงมาลัยไม่ไปด้วยยายอันนั้นตรงไปเลยยาย
ยายยายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย โอเคยายยาย
อุ๊
ตรงไปเบาๆนะตรงไปเบาๆนะ
ย ๆ ๆ ๆ
โอ้ยเซียนเซียนเซียน
เบาๆนะ
ประสบการณ์ที่ยายขับรถมาแล้วห้าปี
ตรงไปเลยตรงไป ตรงไป
อ๋อ
ตรงตรง
ไป
เออ
ตรง
ตรงไป
ว่ะ ตรงตรงตรงเออ
ตรง
ตรงไปเลย
เนี่ยแหละ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่ายายยายยาย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออ
พอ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 
ชนชนชน
โอเคเฮ้ย
เอออุ๊ย
ไม่ใช่พอย
checkpoint แล้ว
เช็กขวา
แล้ว
checkpoint แล้วย่าถอยหลังนิดนึงนิดเดียวพอ
เอ๊ะ
มึงรู้จักถอยหลังไม่ได้
ซ้าย
เลิกดิ
<chuckles>
นี่เดี๋ยวกูเตะหลานจากรถครั้งแรกนี่แหละ
คือ
ถอยหลังหน่อยย่า
ให้ก็ไปขับไหม
เออ มึงมาขับสิ
อ๋อคะ
ให้มันเปิดไฟครับเนี่ยย่ามองไม่เห็นลูก
โอเคเราต้องเลี้ยวขวานะย่า
อืม
เราต้องเลี้ยวขวานะ
ย่าเลี้ยวขวาใช่ไหมย่าโอเคย่าเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา อ่า ตรงตรงเลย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 
เออตรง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 
โอเคตรงนะตรงนะย่า
ตรงมึงปรับเกียร์ก่อนสิย่า
ย่าปรับเกียร์ไม่เป็นลูก
มึงก็แค่ดันไปข้างหน้าสิ
ดูคิด
อ๋อโอเคค่ะ
เออ
อ่า แล้วหักซ้ายนิดนึงเราตรงไป
ตรงไปนะอย่าอย่าตรงแล้วนะ
หักซ้ายหักซ้ายเยอะหักซ้ายเยอะหักซ้ายเยอะ
คือ หักซ้ายเยอะ
หักซ้ายสุดเลย
หัก
หักซ้าย
ย่า
แล้วย่าหมดสุดแล้วลูกย่าหมดสุดแล้วพวงมาลัยให้เข้าเดียว
เยอะ
นั่นแหละ ๆ ถูกทางแล้ว ตรงไปเลย
มองมึงมองกูทำไม
รถมัน
ถอยถอยถอยกันนะมึงปรับเกียร์เป็นเกียร์ถอย
อ่ะ ถอยแล้วหักขวา
อ่ะ
โอเค
เลน
เออหยุดหยุดหยุดพ
โอ้โ
โว้
อ
ห
อย่าอะไรเยอะ
โอเคค่ะ
ตรงเดินหน้าเราเลี้ยวขวาค่อยๆแตะทีละนิดละย่า
ไม่
โอเคอย่าอย่าอย่าค่อยๆไปนะอย่าโอเค
นี่ค่อยๆไปของมึงเลยย่าอ่ะล้อตรงล้อตรง
เออแล้ว
ตรงตรง
เออตรงตรงตรงเบาๆตรง
ตรงตรง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอะไรก็เลี้ยวซ้าย
เบา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อย่าอย่าซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเ
เลี้ยว
ซ้ายสิ
ลี้ยวซ้ายซ้าย
หักซ้ายไปเลยอีย
ซ้าย โอเคอย่าจะค่อยๆถอยนะลูกนะ
แล้วกูเล่นยังไงล่ะย่า
ยายยายมึง ยายเอายายมึง
อ่ะย่า เอาคู่กลับไป
มึง
กลางเลยใครก็ได้
เองมาขับ
คะกูเสียละกูเสียละ
เออเออเออ
กูรู้กูรู้กูรู้
โอเคตรงไปย่าแล้วซ้าย
เราเลี้ยวแล้วเลี้ยวขวานิดนึงเอ้ยเลี้ยวซ้ายซ้ายโทษโทษโทษซ้ายซ้าย เออนั่นแหละขวานิดนึงขวานิดนึง
รอแป๊บรอแป๊บ
อีอีนี่ใจร้อนอ่ะใจร้อนอย่างนี้ขับไม่ได้นะ
มันถอยหลังเข้าเส้นชัยเอ้ยถอย
เฮ้ยจะพอย
เออ
แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิ มึงมึงเราจะ
ขวา
ยังไม่ได้ออกจากลานจอดรถเลยตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้ออกกันเลยอ่ะ
เอ้ยใช่ถูกแล้วตรงไปขวา
พี่
เออนั่นแหละดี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 
พี่ พี่
ย่าเจ๊ย่าเจ๊
เอามึงเหรอ
อ่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ละเมื่อกี้กูแต่นี่เป็นฟุก
ถูกแล้วตอนนี้
ย่าย่าย่าเลี้ยวย่าเลี้ยวหน่อย
เสียงเสียงแต่ว่ากูขอไปดูดิ เครื่องยนต์มันพังเหรอย่าเป็นไรอะ
โอ้ยในตรงยาวเลยตรงยาว
ขวาขวาขวาย่า
ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาว
ตรงยาวตรงยาว
ยาวตรงยาว
เลย
ขวาขวาขวาโอเคตรงไปตรงไปตรงไปย่า
เออหักซ้ายคืนหักซ้ายคืน
ย่าย่าซ้าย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 
ซ้ายคืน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 
ซ้าย
เออขวานะขวาคืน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 
เออ
สักครู่ใครสแปมมาอี
มึงจะจะเป็นแบบว่าอะไรล่ะมึงมาดิมึงกดกุญแจดิกูรู้แล้วเมื่อกี้กูรู้แล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วว่าทุกคนจะต้องการสื่ออะไรได้เลย
นั่นมันเป็นแบบนั้น
เออนี่นี่
เออ
ถูก
นี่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 
เออ
ถูก
เอ้ยอ
พี่
เออ
ย่างนั้นแหละ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
เออเออเออ
เออนี่แหละ
ตรง
แล้วก็
นี่แหละ
แล้วก็ขวานิดหน่อยแล้วก็ตรงเลย
ใช่ นั่นแหละ
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ยมันต้อง
เอ๊ะ
บัตรไอ้นี้ด้วยป่ะพี่ต้องถอยรถลงไปแตะบัตรใช่ใช่
ยังต้องติ๊กบัตรอีกเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะที่ที่เปิดกระจกหายไปไหนอะมึงใครเอาที่ถอดกระจกไปวะ
ใช่พี่ใครแตะบัตร
ใครโยนที่เปิดกระจกไปข้างนอกอันหนึ่งอ่ะ
ก็ลองทำทำไม
เอาเอากูเอานี้มาใช้ก่อนก็ได้
ไม่ได้โยนอีเหี้ย
เอาบัตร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  ticket ticket
แล้ว
อ๋อมันจะมีบัตร ticket นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ticket ticket ใช่ใช่เอาเอามาเอามาแตะด้านนอกถอยหลังไปก่อนนิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อีกนิดอีกนิดกูบอกมึงถอยเกียร์ปะเกียร์ยาเกียร์เกียร์อ๋อมันคือเหรียญมันคือเหรียญไม่ใช่หรอ
อ๋อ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 จ้ะจ้ะ
เออไปเลยพี่ตรง
เออสักทีเปลี่ยนที่ดิ
นะ
ตรงไปแล้วนะไปเลยนะ
ยาย
อ่ะตรงตรงเลี้ยวขวาหน่อยอุ้ยจะถึงข้างนอกแล้ว
อย่าลืมปรับเกียร์นะ ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
กูกว่ากูจะเห็นดวงตะวันเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นแหละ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 เอ
อุ้ย
เออ
อซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้าย
เออ
คืนซ้าย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
อ่ะตรงตรงคืนซ้ายคืนซ้ายเยอะคืนซ้ายเยอะอ่ะแล้วก็คืนขวาเออนั่นแหละมามามาตรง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 
ซ้ายนิดนึง เออ ตรงเลยตรงเลย
ว้าย
กูเห็นดวงตะวันแล้วนี่แหละโอ
เออ นั่น้แหละ
ยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
ว้า
กระจกแตกเลย
ไอ้คนนึงขับไปกู
อ๋อวน
อ๋อ
จะเด็กเอ้า
วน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 
อ๋ออ๋อวนอ๋อ มึงเอาให้กูทำไมเนี่ยกูไม่ขับกูไม่ขับกูไม่ขับ
พุกเอง
เออนั่นแหละเออ
โอ้ยลูกกระเดือกเออ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละแล้ว
ได้อยู่ได้
แล้ว
ขวาขวา
อยู่ได้อยู่
ก็ขวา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 
แล้วขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหมุนหมุนหมุนเออนั่นแหละยายอะแล้วขวาขวาแล้วก็ขวาเออแล้วก็ขวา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 
ขวา
ขวายาวเลยเหรอ
ขวาขวา
ขวา
ขวาขวา
ตาร์ทแล้ว
อ๋อต้องถึงคิวเปลี่ยนคนละมันมันเรืองแสงอะเราต้องเปลี่ยน
มันติดเปล่า?
อ๋อ
คิวเปลี่ยนคนละ
เสียงวิทยุมันดังไป
ใช่
ปิดดิ
มันพัง
ปิดไงวะ
เอาวิธีมาที่วิธีเอาเทปมาเทปมาเทปเทปนะโอเคเทปมามามา
ลองจิ้ม ๆดู
เออ โอ้ยหูกู
เออ
เออทำไมกระจกมันขาวหมดเลย
แล้วทำไมกระจกรถมันเออ
อ๋อกดกดทางซ้ายกดทางเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
ร้อน ร้อน
กดกดทางซ้ายกดทางซ้ายกล้องทางซ้ายทางซ้ายมันจะมีให้แบบปัดปัดน้ำฝนอยู่เออ
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเคโอเค
อ๋อ
เออ เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรอะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยๆตรงซ้าย
ต้องตรงยาวตรงยาวกล้องตรงยาว
ซ้ายซ้ายซ้าย
บอกทางไงวะ
กดลูกศรพี่ตรงกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้ำแข็ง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 ปัดปัด
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งปากกระจกปากกระจกปากกระจก
ที่ปัดน้ำแข็งโอ้ยกล้องมานี่กูเองนี่กูเอง
พี่ทำอะไร
โอ้ยหายแล้ว
อ๋อได้แล้วได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้วหายแล้ว
โอ้ยหายแล้ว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 
หายแล้ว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 
ถอยเลย
หายแล้วไอ้เกมแม่งฮาจัดเลยอะไอ้ยมึงเช็คกระจกก่อนดิ
ถอยเลยถอยถอยถอย ตกตกตกอาตก ตก ตก ตกตกตก
แอร์แม่งเย็นเกินแล้ววะกล้องกูมึงต้องปรับฮีเตอร์ก่อนมึงเห็นฮีเตอร์ไหมมึงปรับให้มันทางขวามือดิให้มันร้อนๆอะ
เปิดประตูได้ไหม?
ก็เมื่อกี้ไอ้ที่ไฟออกมาเพราะอีฮีเตอร์นี่ไม่ใช่เหรอ
เอาละ
แค่เนี้ยอ่ะเออเลี้ยวขวาเลี้ยว
นี่นี่ยายเขาเซียนยายเขาเซียนเออยายยายนั่นแหละยายเข้าไปเลย
ยายยายเข้าไปเออ
นี่แหละยาย
เออ
นี่แหละยายเก่งมากยาย
เออเข้าไปในห้างเลยมันมันชี้ชี้เออ
เข้าเลยนะ ไปเลยนะ
มันชี้
เลี้ยวขวาเข้าห้างเลย
ใช่อยู่ไอ้เดี๋ยวก่อนนะกูว่าไม่ใช่แล้ว
อ้าว
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น?
อ๋อครับอิน
ก็ก็ม้ามันชี้อ่ะมึงเงยหน้าดิ
ก็มันบอกคำอินนะเขาว้า
เฮ้ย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 
เฮ้ยยายยายเป็นไรยายเป็นไร
ยายตดทำไมยาย
ยายยายสลับที่ดีกว่า
อืมคือคือกูกู
พี่มันมัน มันให้เลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอ?
เอาเฮียไอ
เอาละหลานเอ้ยเดี๋ยวยายจะ
แล้วไอน้ำแข็งขึ้นอีกแล้วว้า
ว้า
ไม่ใช่โอ้ย
มึงเลิกเผารถดิมึงอยากจะฆาตกรรมหลานเหรอ
ย่าขอโทษย่าเสียใจอ่ะ
กูตายเลยดีกว่าถ้ามึงอยาก
ไอ้ยาใจโอเค
ใช่ตรง
เออนี่แหละเราซ้ายนิดนึง
ซ้าย
ทำไมเมื่อไหร่มันจะเลิกไฟไหม้วะไอ้ห่ามึงปรับฮีเตอร์ร้อนไปป่ะยาย
โอ้ย เปิดกระจกไปเหอะแม่ง
ถอยหลังก่อน
ถอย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 แล้วก็
เออ
มึง
เบรก
มึงช่วยปรับเป็นแอร์เย็นสุดก่อนนะว่าตอนนี้แม่งข้างหลังแม่งไหม้แม่ง
เออแล้วก็ตรง
เออกูกูระเบิดกันละ
ตายไปละ ทำไมมันไหม้อย่างเงี้ยโอ๊ยเอาไอ้ยายเย็นขึ้นไปอีกบ้าเลยวะเนี่ย
เอาก็เห็นไหมหลานร้อน
โอ้โฮ
อ้าวตัว
ร้อน
แข็ง น้ำแข็ง <laughs>
แข็ง ตัวแข็ง ตัวแข็ง
เห็นว่าเห็นว่าหลานร้อนอ่ะ
ว้าไอ้
ว้าย
เลย
ว้าย
มึงเอามาดิกูขับเองกูขับเองมึงเอามาแค่นี้
เอาน้ำแข็งมาก่อนพี่ แล้วก็ปรับเป็นธรรมดา
เออเนี่ยแข็ง เอาตรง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 
ตรงนะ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 แล้ว
ตรงเสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย
ตรง
ก็เลี้ยวขวาซ้าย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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อา ถูก
เนอะ
ซ้าย
ต้อง
ถูกต้องเย่ใช่เลยล่ะย่าล่ะ
ว้าย ผมใครเนี่ย
ย่า ล่ะ
มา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 
ซ้ายซ้าย เอ๊ย เดี๋ยวๆน้ำร้อนน้ำร้อน
ซ้ายนะยายยายมึงรู้จักว่าเบรกไหมยายเอ้ย
ซ้ายตรง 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 ซ้ายตรง
เออ
ซ้ายตกซ้ายตกซ้ายตกซ้ายซ้ายตรงตรง
เออเออเออแล้วตรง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 
ตรงตรง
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 ตรง ตรงไม่ๆ
ตรงตรงเออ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 
ๆ ๆขวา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  มา มา มาขวา ขวาขวา ขวา ไม่ไม่ ไม่ ไม่ <chuckles>
เสียงบ้าอะไรวะ
ยายเองยายเองยายเองเว้ยยาย
อ๋อไอ้กล้องไอ้กล้อง
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวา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 เออแล้วก็กลับมาคืนซ้ายด้วยเออแล้วขวาขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายเยอะไปซ้ายเยอะไปขวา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 
ตรงระดายายตรงระดา โอเค ขวาได้ขวา
ถอยถอยหักพวงมาลัยซ้ายถอย
ยายขวาแล้ว โอเคถอยถอยถอย โอเค
บนนี้
ถอย
ยายถอยแล้วนะ
ซ้ายหน่อยจะชนแล้วจะชนแล้ว
ซ้ายหน่อยจ้ะ มึงฟังพวกกูไหมเนี่ยฮะอีห่าแก่แล้วหูหนวกอีกเหรอ
ฟังยายยายยายฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ยหลานมึงค่อยๆพูดทีละคนดิ
เอาทีนี้ตรงได้เลยทีนี้ตรงได้เลยค่อยๆนะมีลูกระนาดได้แล้วระวังนะยายเออสวยยาย
เออ
ว้ายายถอยแล้วยาย
สวย
เออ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 อุ้ยออกแล้วทางออกแล้ว
เออ เออ
ทางออกแล้วยายทางออกแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย ticket ticket เอา
เออ
ticket แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยายยายยายถอยก่อนยายถอยก่อนเออ
เออเออไปเลยพี่
โอเคยายถอยแล้ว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 ลูกเอ้ย
ยายถอย ยายยายยาย
เอาบัตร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 เอาบัตรไปเอาบัตรไป
บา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 มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโยนโยนระยะนี้ถึง
มองให้ คือเฮ้ยมึงฟันปลอมยายหล่นปะอันนั้นอะ
เอ๊ะ
เบาะขวา
เดี๋ยวนะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวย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 
พี่พี่ตรงให้หน่อยตรงให้หน่อย โอเค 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 พอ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 
ไปบอบอบอยาย
เออโอ้โห
เอ
ไป
อนี่แหละ
เออ
ไปเลย
สักที
แล้วก็ขวา
แล้วก็เลี้ยวขวา
ขวาเลย
เออ
ขวา
ขวาขวา
ขวาเลย
ยาวๆ
ขวาขวา
ไปขวา
โอ๊
เย
ย
้
อีดอกกว่าจะผ่าน
ยากชิบหาย
กูใช้ด่านเดี๋ยวยิ่งสี่นาที
ยี่สิบสี่นาที
โอ้โหพูดเหนื่อยเลยเพราะงั้นน้องๆหนูๆนะคะเวลาขับรถเนี่ยควรจะมีความสูงให้เพียงพอแล้วก็อย่าให้ยายขับนะคะหัดขับเองให้เป็นนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยเหนื่อยมากเลยก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์
โอ้โห damage
subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีจ้า